เอาละครับจากเรื่องแถลงการนั่นเราก็มาคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมไทยที่ผ่านมา ท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับอาจารย์ครับ
อืม
นะ เรื่องนี้นี่นะมาถึงเรื่องไอ้ความอยุติธรรมพูดไปลุงเย็นก็โมโหโกรธา ไอ้เรื่องความยุติธรรมที่เกิดขึ้นความอยุติธรรมตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นสองมาตรฐาน อาจารย์เห็นไหมครับว่าไอ้ความยุติธรรมสองมาตรฐานตอนนี้เป็นยังไง ตามสันดานไอ้ double standard ของกษัตริย์ภูมิพลและก็ลิ่วล้อ อาจารย์เห็นไหมครับเห็นครูแก้วไหม อาจารย์จำเรื่องครูแก้วได้ไหมครับ ที่ไปยื่นหนังสือนะครับ ไปยื่นดอกไม้ไม่ใช่ยื่นหนังสือให้กับพ่อน้องเชอในกิจกรรมพลเมืองลุกเดิน
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าถูกจำคุก3 เดือนครับแล้วศาลนี่จำคุกไม่ให้ประกันตัวล่าสุดนี่เงินประกันตัวมากมายมหาศาลจะพาไปถึงเรื่องมาตรา112ด้วย
อืม
แต่ขณะเดียวกันไอ้พุทธอิสระครับ เอาดอกไม้จันทร์เอาสากกระเบือเอารองเท้าไปถวายเพลที่วัดปากน้ำถามว่าเป็นยังไงวันนี้ไม่เห็นมีอะไรออกมาเลยแถมยังมีทหารคุ้มครองคุ้มกันกันไปเป็นทิวแถว ยังจำได้ใช่ไหมครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทางบ้านทุกท่านถ้าท่านจะเห็นภาพข่าวที่เกิดขึ้น ไอ้ภาพข่าวที่เกิดขึ้นนี่เห็นไหมว่าพุทธอิสระเดินนำถือพัดทำตัวเป็นขงเบ้งไปเลยนะแล้วก็มีทหารถือปืนทาโวยืนขนาบซ้ายขวาบอดี้การ์ดใส่ชุดซาฟารีสีดำใส่แว่นดำล้อมหน้าล้อมหลังรวมด้วยมวลชนคนกปปส.ใส่เสื้อเหลืองบุกไปวัดพระธรรมกายเพื่อที่จะไปหาเรื่อง สมเด็จช่วง ไปหาเรื่อง ฝ่ายมหานิกาย เห็นไหมครับว่าไอ้ความอวดอุตริของไอ้เกจิที่ว่าเป็นไอดอลอย่างอัปรีภูมิพลลูกพี่พี่บอดยอดซอมบี้ของมึงเนี่ยคือไอ้พุทธอิสระนะหรือที่ชื่อพระเขาเรียกกันว่าไอ้สุวิทย์ทองประเสริฐ เรื่องไอ้ความยุติธรรมสองมาตรฐานที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยนะครับลุงเย็นเห็นแล้วทนไม่ได้ จำเป็นที่จะต้องมาเล่าเรื่องพี่น้องให้พี่น้องผู้ฟังทางบ้านได้เข้าใจ ว่าที่มาของพินัยกรรมอำมหิตนั้นมันมีมาจากไหน พื้นฐานก่อนเลยครับมันมาจากความยุติธรรมแบบสองมาตรฐานหรือที่เรียกว่า double standard คำพูดนี้กษัตริย์ภูมิพลเป็นคนพูดออกมาเอง ว่าสังคมไทยอย่าให้มันมี double standard แต่ว่าไอ้ลิ่วล้อรวมถึงพินัยกรรมฉ้อฉลที่คนระยำอย่างภูมิพลทำไว้ก็มีแต่เรื่อง double standard สองมาตรฐานความอยุติธรรมที่ฉาบรูปมาในกระบวนการยุติธรรมของไทยวันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยเขารับไม่ได้เขาทนไม่ได้ มันถึงกำลังเกิดเข้าไปสู่ภาวะอาการจุดเดือดในสังคมไทยอย่างเช่นปัจจุบันนี่ไงครับอาจารย์ครับ เรามาดูกันไหมครับว่าประวัติของไอ้พุทธอิสระนะหรือว่าไอ้พระสุวิทย์แห่งวัดอ้อน้อยเนี่ยมันเป็นใครมาจากไหน ดูประวัติกันเลยครับไอ้พุทธอิสระเกิดเมื่อ1 มกราคมปี 2490 ปัจจุบันอายุ 60 ปีนะครับ ไอ้ที่เกิด1 มกรานี่ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าแม่มันจำวันเกิดไม่ได้ถึงเวลาก็จับยัดไปเลยวันปีใหม่นะคือวันเกิด พุทธอิสระเนี่ยมีบทบาทในช่วงที่เป็นผู้นำกปปส.ในยุคที่เกิดวิกฤตการเมืองไทยชัตดาวน์แบงคอกขึ้นมาเมื่อปี 2556 2557 นะพุทธอิสระนี่เป็นเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยชื่อเดิมว่านายสุวิทย์ทองประเสริฐ เกิดอยู่กรุงเทพ มีพ่อชื่อว่านายชมพูแม่ชื่อนางอัมพรทองประเสริฐ ไอ้พุทธอิสระนี่บวช3 ครั้งนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักครั้งแรกนี่บวชตอนอายุ 20 ปีที่วัดคลองเตยแม่มีภาพเลยมีหญิงสูงศักดิ์มาอยู่ในพิธีในการบวชให้นะครับเพราะเขาต้องการที่จะเอาไอ้นักเลงที่คุม สายยาเสพติดอยู่ในคลองเตยเนี่ยขึ้นมามีบทบาทในทางศาสนาพูดง่ายๆแทรกเอาเทวทัตเอาไว้ทำลายพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกับ ในพระไตรปิฎกเหมือนกับในเรื่องชาดกที่กล่าวมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลเลยครับ ไอ้นี่แหละครับคือเทวทัตแห่งโลกปัจจุบันแห่งปี 2559 บวชครั้งแรกปี 2519 อายุ 20 ปีจากนั้นก็ไปเกณฑ์ทหารครับแล้วก็ไปบวชอีกครั้งปี 2526 ที่พัทลุง มีฉายาว่าสุวิทย์ธรรมธีโร เป็นผู้ที่ ไปยึดวัดอ้อมน้อยมาผมไม่อยากจะเรียกนะครับว่ามันสร้างวัดอ้อมน้อยมาจริงๆแล้วคือมันไปยึดเข้ามาอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาส เมื่อปี 2538 แล้วก็มีการโกงพศ โกงพรรษาในการบวชแต่งตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นเจ้าคณะตำบลตอนหลังเรื่องแดงกระจ่างแจ้งออกมาไอ้พระสุวิทย์นี่หรือไอ้พุทธอิสระก็ลาออกเสร็จปั๊บบวชใหม่เลยครับเดือนตุลาปี 2544 นะครับตั้งฉายาตัวเองใหม่ว่าหลวงปู่พุทธอิสระสรุปแล้วไอ้พุทธอิสระนี่คือชายสามโบสถ์ในตำนานเลย เขาว่าชายสามโบสถ์นี่คือเป็นยังไงคบไม่ได้ยังไงก็ไปดูหากันเอาเองนะครับ ว่าที่มาที่ไปของคำพูด สุภาษิตไทยที่ว่าชายสามโบสถ์เป็นอย่างไรเราไปดูกันแต่บทบาทล่าสุดที่สำคัญมานี่คือวันที่ 23 พฤษภาที่ผ่านมาไอ้สุวิทย์ หรือว่าไอ้พุทธอิสระเนี่ยกลายเป็นชนวนอย่างดีที่จุดยื่น เสนอต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อให้มีการอายัดทรัพย์ พระธรรมชโยหรือหลวงพ่อธรรมชโยแห่งวัดธรรมกาย เราจะเห็นว่าพุทธอิสระเนี่ยนะตั้งแต่ที่มันยกทัพไปที่หน้าสถานทูตอเมริกาแล้วก็ไปถึงกับเรื่องยื่นเรื่อง ให้ ตรวจสอบเรื่อง ศาลจากพระสังฆราช เรื่องห้องกระจกวัดบวรก็ดีตอนนั้นตีเข้าไปขนดหัวเลยครับโดนขนดหางพวกนางขี้ปากทั้งหลายอย่างที่ลุงเย็นแฉไปเมื่อคลิปต่างๆที่ผ่านมาแล้ว ตรงนี้พี่น้องเห็นเลยใช่ไหมครับวันนี้คือการผิดคิวอย่างแรงของไอ้โล้นสุวิทย์ทองประเสริฐ ไอ้พุทธอิสระแล้วเรียกตัวเองว่าไอ้หลวงปู่พุทธอิสระและที่มาที่ไปของไอ้หลวงปู่นี่เดี๋ยวจะมีเล่าถลกหนังให้ฟังกันอีกแต่วันนี้เอาก่อนไอ้เรื่องคิวบูผิดคิวเนี่ยที่ไปหวดห้องกระจกแล้วโดนขนดหางนางขี้ปากนี่เต็มตีนเลยไอ้สุวิทย์นี่ถึงกับจ๋อยไปเป็นเดือนๆวันนี้ออกมาบทบาทใหม่ครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักออกมาเป็นโต้โผทำตัวเป็นชนวนเหตุที่จะก่อให้เกิดการ ยึดวัดธรรมกายทลายล้าง ธรรมกายหรือว่าจับหลวงพ่อธรรมชโยศึกให้ได้ แล้วที่มาที่ไปของการ เป็นชนวนสำคัญในยื่นหนังสือ DSI มันมีที่มาที่ไปอย่างไง นะครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นวนมาก่อนครับว่าไอ้คนที่อ้างตัวเองว่าจะมาเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่10มาเป็น โพธิสัตว์ที่มาโปรดสัตว์ก็ลองถามกันดูครับว่าไอ้ที่ว่าเป็นพระดีจะมาเป็นฮีโร่ปราบมารปราบเหล่าอธรรมแต่ตัวเองทำเหี้ยทุกแขนงเสียเองวันนี้สังคมไทยตัดสินได้ครับว่าใครดีใครเลวจากตลอดระยะเวลาที่ไอ้หมาพุทธอิสระตัวนี้เนี่ยผมไม่อยากเรียกมันว่าพระนะ ออกมาเนี่ยมาก่อกวนป่วนบ้านป่วนเมืองจนถึงปัจจุบันนี้ประชาชนคนไทยสังคมไทยเขาแยกได้ว่าอะไรดีอะไรเลวอะไรถูกอะไรผิด วันนี้เรามาฟังกันดูนะครับไอ้เรื่องที่มันเรียกตัวเองว่าตัวเองเป็นหลวงปู่นะมาจากไหน พุทธอิสระนี่นะตั้งตนเป็นหลวงปู่หลังจากที่บวชได้ใหม่ๆนะครับบวชใหม่ๆก็สร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาหลอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหลวงปู่ถึงแม้อายุพรรษาจะไม่มาก แต่ตัวเองนี่คือหลวงปู่เทพโลกอุดรที่มีอายุเป็นพันๆปีมาแต่สมัยพุทธกาล เป็นอากาลิโกอยู่เหนือกาลเวลาทั้งปวงสามารถที่จะมีกายทิพย์ เดินเหิน ข้ามเวลาข้ามมิติได้จะไปไหนก็เหาะเหินเดินอากาศ แล้วที่สำคัญที่สุดที่มันสร้างเรื่องโม้ให้ลูกศิษย์ที่เป็นแม่ยกทั้งหลายแหล่ของมันฟังนี่ก็คือละครฉากใหญ่ที่ตั้งตัวเองว่าหลวงปู่พุทธอิสระมีเรื่องโกหกสำคัญไว้ก็คือ มันสร้างเรื่องว่ามันขึ้นไปกราบหลวงปู่แหวนสุจินโนแห่งวัดดอยแม่ปังแล้วปรากฏว่าเมื่อหลวงปู่แหวนสุจินโนเนี่ยเห็นพุทธอิสระก็ออกมาจัดการจัดแจงปูอาสนะให้นั่งและก้มลงกราบแล้วก็เรียกพุทธอิสระว่าหลวงปู่นี่ครับเรื่องนี้ครับเรื่องที่มันโกหกญาติโยมทั้งหลายแหล่เอาไว้นะครับแล้วก็บอกด้วยว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นพระโพธิสัตว์องค์ที่10จะจุติมาเป็นสังฆราชแล้วก็จะมาโปรดสัตว์ในยุคพระศรีอริยเมตไตร สำคัญไปกว่านั้นเมื่อมันไปสร้างตำนานเรียกตัวเองว่าหลวงปู่โดยการโกหกพกลมคำโตว่าหลวงปู่แหวนมาปูอาสนะแล้วก็ก้มลงกราบเรียกพุทธอิสระว่าหลวงปู่เท่านั้นยังไม่พอครับ มันวนมาถึงเรื่องศรัทธาแห่งความเชื่อของหลวงพ่อฤาษีลิงดำในยุคนั้นปี 2520 นี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่เรียกว่ามีบทบาทต่อศรัทธาของพี่น้องประชาชนคนไทยมาก นะครับมันก็เอาหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยมาโหนแล้วก็สร้างสัญลักษณ์ขึ้นมาว่ามันเนี่ยไปพักอยู่ที่วัดท่าซุงบริเวณลุ่มแม่น้ำสแกกรังในแถบจังหวัดอุทัยธานีแล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่ก็ออกมาให้การต้อนรับโอ้โหเรียกว่ามีญาติโยมแห่ออกมาสนทนาธรรมวันกับคืนเลย พุทธอิสระหรือเรียกตัวเองว่าหลวงปู่พุทธอิสระนี่ไม่ได้หลับได้นอนฉันเป็นทิพย์นะแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอจะลงไปอาบน้ำในลุ่มน้ำสแกกลังไอ้ผักตบชวาที่ ลอยกันอยู่เป็นแพก็แหวกออกหลีกทางให้พุทธอิสระลงไปสงน้ำดูนี่มันสร้างนิยายมวยล้มต้มคนดูหลอกชาวบ้าน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ก็สร้างอิทธิปาฏิหาริย์จอมปลอมแล้วก็เรียกตัวเองว่าหลวงปู่ให้ติดปากหลอกพี่น้องประชาชนคนไทยที่หลงเชื่อมันในอดีต แต่ปัจจุบันนี่ไม่มีใครเชื่อมันแล้วครับวันนี้พุทธอิสระนี่หรือว่าไอ้โล้นสุวิทย์ทองประเสริฐออกมาทำตัวเป็นอะไรเป็นชนวนมูลเหตุ ให้อะไรครับ ให้ทำตามออเดอร์บ้านสี่เสาพลเอกเปรมในการที่จะจัดการธรรมกายเพราะว่าพลเอกเปรมนั้นไปรับเอาพินัยกรรมเลือดมาจากศิริราช เมื่อเปิดพินัยกรรมแล้วศรัทธาแห่งประชาชนที่เหนือนำกว่าศรัทธาแห่งราชอาณาจักรของกษัตริย์ภูมิพลจำเป็นต้องถูกทำลายลงก่อนที่จะมีการเปลี่ยนผ่านราชการสู่รัชกาลที่10พินัยกรรมเลือดได้ระบุไว้อย่างนั้น พลเอกเปรมจึงหาทางที่จะจุดชนวน รวมไปถึงเรื่องการล้มกลุ่มสามปอบูรพาพยัคฆ์ซึ่งเป็นหอกข้างแคร่เป็นเสี้ยนหนามมาแต่อดีต วันนี้ครับดาราที่เขา จัดตั้งแต่งตัวผัดหน้าทาปากเตรียมจะให้ขึ้นมาสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะอันนี้ไม่รู้ว่าเคาะกะลาให้หมาดีใจหรือเปล่าแต่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยคือไอ้ต๊อกไพบูลย์ครับไพบูลย์คุ้มฉายานะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทางบ้านก็ถามกันมาจังเลยว่าไอ้คุ้มฉายานี่มันฉายาอะไร ฉายาอะไรลุงเย็นก็ตอบให้ฟังเลยครับ ไปสืบทราบข้อมูลอยู่ตั้งนานว่าไอ้ต๊อกเนี่ยหรือว่าไอ้ไพบูลย์คุ้มฉายามันมีฉายาว่าอะไร ฉายาของมันตอนนี้เขาเรียกกันว่าเฮียตะกายดาวครับ ไอ้ต๊อกไพบูลย์คุ้มฉายาหรือที่เรียกกันว่าเฮียตะกายดาวเนี่ย มันเป็นคนเตี้ยต่ำดำอัปลักษณ์จิตใจสกปรกอกหักซ้ำซากแต่ยังอยากเป็นนายก ตอนนี้รับบทออกมาเป็นโจรปล้นธรรมกายหวังจะชุบกายให้ฝ่ายอำมาตย์ให้บ้านสี่เสาเห็นสร้างผลงานให้อีเปรมเมื่อไหร่ที่เขาไล่สามปอไปได้ก็หวังใจไว้ว่าเขาจะยกไอ้ล่างต่ำดำเตี้ยเฮียไม่เป็นสองรองใครให้เป็นนายก นี่ครับความหวังของไอ้ต๊อกไพบูลย์คุ้มฉายาฉายาว่าเฮียตะกายดาววันนี้อยากเป็นนายกโอ้ยครับพี่น้องครับวันนี้เรามาดูกันครับว่าเฮียตะกายดาวเนี่ยสุดท้ายมันจะไปถึงไฟฝั่งฝันหรือเปล่าหรือสุดท้ายจะลงไปอยู่ในหม้อแกงเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกัน แต่ที่แน่ๆวันนี้คนที่รับงานมาจุดชนวนคือพุทธอิสระ พุทธอิสระยื่นหนังสือให้ DSI นะครับแล้วก็ตามมาด้วยไพบูลย์นิติตะวัน ที่เป็นประธานปฏิรูปฝ่ายสงฆ์ช่วยกันลุมที่จะจัดการ พุทธศาสนา ในนิกายมหายานโดยเฉพาะมุ่งเป้าหมายไปที่ธรรมกาย DSI เป็นยังไงครับ ที่ผ่านมาเนี่ยออกหมายจับพุทธอิสระเรื่องนี้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านลุงเย็นฟังแล้วก็อดทนไม่ได้ที่จะเป็นที่ต้องออกมาพูดออกมากระชากลากไส้มัน เห็นภาพข่าวไหมครับวันที่ 23 ที่ผ่านมาไอ้พุทธอิสระบุก DSI ยื่นหนังสือให้อธิบดีไพศิษฐ์ ไอ้อธิบดี DSI คนปัจจุบันนี่ไอ้นี่ก็รับงานเข้ามาครับไอ้ไพศิษฐ์วงเมืองเนี่ยจะไปเอาใจไอ้ต๊อกนะไพบูลย์คุ้มฉายาว่าเฮียตะกายดาว งานนี้กินไม่เข้าคายไม่ออก นะแทงลึกก็ติดกึกถอนจึกก็ติดกักงานนี้มึงพังมีแต่ตายกับตายเป็นอธิบดี DSI ดีๆไม่ชอบโอ้โหอยากจะตะกายดาวอย่างลูกพี่จะไปเป็นปลัดกระทรวงยุติธรรมเขาสัญญาเอาไว้ว่าจะให้ตำแหน่ง 41 ถ้าล้มธรรมกายได้ก็เต็มที่ใส่เกียร์เดินหน้าไม่มีถอยหลัง ถล่มเต็มที่หวังขยี้ธรรมกายพุทธอิสระนั่นน่ะคือโดนข้อกล่าวหาโดนไม่ใช่ข้อกล่าวหาโดนหมายจับเลยครับเพราะว่าที่อดีตผ่านมาทำอะไรไว้บ้างมีตั้งแต่ปิด ถนนแจ้งวัฒนะปิดสถานที่ราชการนะครับแล้วก็บุก DSI ยึดกระทรวงการคลัง ที่ผ่านมานำม็อบกปปส.ตั้งเวทีแจ้งวัฒนะบุกปิด DSI ในปี 57 ศาลสั่งปรับเป็นเงิน 2.6 ล้านบาทแต่เสือกมาถ่ายรูปยื่นหนังสือให้กับ DSI อยู่เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่ครับ ดูสิครับว่ามาตรฐานความยุติธรรมในสังคมไทยเป็นยังไง ไอ้คนคนนี้แหละครับที่เป็นคนปิดถนนก่อความเดือดร้อนยิงชาวบ้านร้านตลาด มีสมุนออกมาคอยลุมกระทืบคนเดินผ่านทางมีกลวยที่กลายเป็นตำนานกลวยศักดิ์สิทธิ์แห่งประเทศไทยก็ไอ้พุทธอิสระนี่แหละครับแล้วยังนำม็อบบุกกระทรวงการคลังเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน ปี 2556 เป็นพระมีหมายจับคดีกบฏคดีก่อความไม่สงบภายในประเทศศาลอนุมัติหมายจับแล้วชัดเจนแน่นอนลงวันที่ 14 พฤษภาคม ปี 2557 ยังมีบทบาทในการนำขบวนป่วนการเลือกตั้ง ปี 57 นะครับบุกวัดปากน้ำถวายดอกไม้จันทร์สักกระเบือและรองเท้าให้กับผู้ที่รักษาการสังฆราช แต่ว่ากลับไปยื่นหนังสือให้กับ DSI ในวันที่ 23 พฤษภาที่ผ่านมาเวลาบ่ายโมงตรง วันนี้สังคมรับรู้หรือยังครับรับรู้ถึงความอยุติธรรมความบัดซบที่เกิดขึ้นในสังคมไทยความเป็น double standard 2มาตรฐาน พุทธอิสระนี่แหละครับคือตัวดีนี่คือภาพอัปรีที่บาดใจที่สุด ขณะเดียวกันนะครับว่าบุกมาที่หน้าสถานทูตอเมริกาก็ดีบุก DSI ก็ดีแต่กลับไปถ่ายรูปคู่กับอธิบดีแล้ววันที่ 24 ไปไหนไปนั่งหัวโต๊ะประชุมครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีจนกระทั่งมีหนังสือคำสั่งออกมาให้เตรียมกองร้อยปราบจลาจลเพื่อที่จะเตรียมบุกวัดธรรมกายในวันนี้ ก็เดี๋ยวก็รู้หมู่รู้จ่าครับที่พูดกันอยู่นี่เดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะออกหัวหรือออกก้อย แต่เน้นย้ำนะว่าวันนี้เนี่ยให้มันกล้าๆหน่อย ที่ผ่านมานี่เห็นแต่เอาเถิดเจ้าล่อดีแต่ออกมาเคาะกะลากันไม่เห็นว่ามีใครทำจริงสักที นี่ครับประชาชนคนไทยเขาเห็นเขาตัดสินได้ว่าไอ้เรื่องสองมาตรฐานนั้นมันเป็นยังไง ครับอาจารย์ครับผมพูดมาถึงเรื่อง double standard สองมาตรฐานตรงนี้ ตอนถัดไปที่กำลังจะพูดนี่เขาเรียกว่าแฉพินัยกรรมอำมหิตครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ไอ้พินัยกรรมอำมหิตเนี่ยถามว่าทำไมผมถึงต้องเรียกคำว่าพินัยกรรม เพราะว่าคำว่าพินัยกรรมเนี่ยนะมันคือเจตนารมณ์ของคนตาย คนตายเขียนพินัยกรรมเอาไว้ เราชาวบ้านร้านตลาดก็รู้อยู่ว่าการทำพินัยกรรมทำไว้ทำไมเพื่อให้มีเจตนารมณ์ของผู้ตายเป็นคำสั่งเสียก่อนตายนั่นเอง นะครับ เรื่องนี้เรื่องคำว่าแฉพินัยกรรมอำมหิตลุงเย็นจะเข้ามาพูดให้ฟังหลังจากที่ลุงเย็นขอเวลาเข้าห้องน้ำจิบน้ำชาสัก5 นาทีนะครับตอนนี้ก็อยากจะส่งให้อาจารย์ได้คุยกับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทางบ้านไปพลางๆก่อน